เรื่อง เมื่อฉันไปตัดผมสั้น จะเป็นยังไงแล้ว ไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้วโอ้ย ดูคลิปมา10 ล้านปีแล้ว ดูจนเบื่อแล้วเนี่ย โอ้โหผมก็ยาวจนแบบ จะถึงพื้นเป็นเอลซ่าอยู่แล้ว ไปตัดออกดีกว่า นอนก่อนค่อยไปตัด นอนเสร็จตื่นขึ้นมามันจะได้แบบตอนเที่ยงจะได้ไปตัดเลย คนจะได้มีเยอะๆ1 นาทีผ่านไป ตื่นและนอนแค่1 นาทีที่แหละ นี่แหละไม่อยากนอนเยอะ เดี๋ยวสายตาเสีย <laughs> โอ้หวัดดีจ้ะแมวเกย์เดี๋ยวฉันจะไปตัดผมก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ รถฉันหายไปไหนเนี่ย กินใช่นารถฉันหายไปไหน อ๋อ ฉันจำได้แล้ว ฉันจอดรถไว้หลังบ้านแล้วก็เต้นกับรถสักหนึ่งบทเพลงแล้วฉันก็ ไว้หลังบ้าน นี่ไงรถสุดสวยของฉัน ฉันไปตัดผมดีกว่า ไปขับรถเลย ลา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  ป้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เอ๋อันนี้อะไรเนี่ย ทำไมถึงมันมีแสงไฟแล้วก็สูงๆด้วย อ๋อ น่าจะเสาไฟมั้งและอันที่ฉันปีนอยู่คืออะไรเนี่ย เราจะต้องสงสัยทุกอย่างนะคะ ไปกันต่อดีกว่า แล้วฉันขี่อะไรอยู่เหรอเนี่ย ว้ามีไฟแดงด้วย ชะลอ3 ปีต่อมายังไม่ได้ไปเลย ไฟแดงก็ช้าจังเลย คนก็ไม่มี เอ้า เจ๊คนนี้เขาผ่านไฟแดงไปได้ไงนี่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอ๋อันนี้คือร้านอะไรนี่ ไปดูสักหน่อย สวัสดีจ้ะลุง สวัสดีจ้ะ คุณชื่ออะไรจ๊ะ ฉันชื่อ ซันเพจ้ะ สวัสดีจ้ะตาซันเพ ขอซื้อไฮโยอากิหน่อย อร่อยดีเหมือนกันนะ ไปกันตา ไป เมื่อไหร่ฉันจะไปถึงร้านทำผมเนี่ย อุ๊ย อันนี้คืออะไร เออ bye bye หู อันนี้คือโรงเรียนเหรอ หวัดดีผอ.แป๊บนึงคุยกับผอ.หน่อย ผอ.หันมานี่หน่อยสิ ขอกอดหน่อยนะ ไม่ได้เจอกันมาตั้ง3 ปีผอ.ยังแต่งตัว เป็นหมาอยู่เลยนะเนี่ยผอ.เจอกันนะ บ๊ายบายผอ.น่าจะคิดถึงแฟนมากก็เลยวิ่งไปหาแฟน ฉันไปต่อดีกว่า ถึงร้านส้มตำแล้ว สั่งส้มตำสักหนึ่งครกดีกว่าค่อยไปตัดผม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ หาของเลือกของดีกว่า โอ๊ย เอาอะไรดีเนี่ย อยากเอามาม่าตาป่วยเซียนมากเลยแต่หยิบไม่ถูกเราต้องใช้แจ็คหยิบแล้วแหละ แจ็คหยิบให้ฉันหน่อยสิ อุ้ยตายแล้วฉันพังร้านเขาอีก เออตายตายตาย ฮู้ เฮ้ยย่า ฮู้ นี่คุณลูกค้าค่ะพังเยอะๆเลยค่ะดีค่ะ ไอ้พังเยอะๆใช่ไหมฉันได้เวลาเปิดโหมด ไม่ต่อยอะ ย่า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  อุ้ยย่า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 กุ๊ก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  เอาลงมาให้หมด นี่ละค่ะยังไงผีเสื้อก็ต้องมาพังอยู่แล้วพังไปเลยค่ะ เป็นไรคะ ขอโทษนะคะพอดีมือมันเผลอไปโดนนะคะ เฮ้ย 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 นี่คุณลูกค้าค่ะอย่าทำแบบนี้ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะ ขอโทษ ขอโทษได้ไหมคะ ทำไงดีล่ะ ตายแล้ว เราไปทำร้านเขาพัง โอ้ เขาโกรธเรามาก สงสัยเราต้องเอายาความรักมาให้เขากินเขาจะได้หายโกรธเรา แต่เรากินขนมก่อนที่เราซื้อเข้ามา เฮ้ยทำยังไงดี เราไม่ง้อเขาแล้วดีกว่าเราหนีเขาเลย ไปกันต่อ ขี่ผิดเลน โอ้เกือบตาย ไม่ฉันจะ แชมเปี้ยน แวะเล่นสนามเด็กเล่นสัก 2-3 ปีดีกว่า แล้วค่อยไปตัดผม นี่น้องพี่เล่นด้วยสิ พี่ก็อยากเล่นเหมือนกันนะ อาจพี่จะโตแล้วก็เถอะ ได้ก่อน น้องบ้าหรือเปล่าจะไปเดินทำไมให้มันเหนื่อยเดินแค่ข้ามตรงนี้ก็จบแล้วไหม อุ้ยพี่ชวนน้องผู้หญิงอันน่าสงสารมาเล่นด้วยดีกว่า ไม่ได้เล่นรอบเลยต้องวิ่งตามเจ๊บ้าเจ๊ผู้ชายบ้าบ้าบอๆเนี่ย มาน้องมาเล่นกับพี่มา พี่อยากเล่นอันนี้อ่ะ ของเล่นเด็กมากเลย น้องเล่นไปคนเดียวนะพี่ไม่เล่นเลย น้องอย่าตามไปใส่ วี เข้ามาเอาเงินแค่นั้นแหละ ตรงนี้เขาทำให้ทำเอาไว้ทำอะไรอ่ะ โอ๊ย ฉันว่าฉันไปตัดผมได้แล้วเถอะ ฉันเสียเวลามา 7-8 นาทีแล้วเนี่ย คลิปก็เผลอตัดไปอีกข้อ ที่เก็บข้อมูลยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ นัดกับเขาไว้ตอน 7:30 แต่เรามา 8:30 โอ้ ขอโทษนะคะที่มาช้า โอ้ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะขอเปลี่ยนสีผมด้วยแหละ โอเคค่ะ ฉันต้องการนอนอะ ฉันอยากนอนอะ ฉันจะสระผมด้วย เอาเป็นทรง แป๊บนึง เอาเป็นทรง เอาหาอีกค่ะ ขอโทษค่ะ ทรงนี้ละกันค่ะ เอาสีอะไรดี เดี๋ยวเราจะย้อมให้นะคะ สีแดงค่ะ ชึบชึบชึบ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเลย กลับบ้าน ทำไมเราไม่มาซอยนี้ มาซอยนี้ก็จบแล้ว ไปทำไมให้ยุ่งยาก มหาเศรษฐี เต้นอยู่กับแมวดีกว่าแมวจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย รีวิวบ้านก่อนค่อยไป บ๊ายบาย ปิ้ว